ยังงงอยู่สามสิบบาท เอ ไอ ยังไงแต่ว่าตื่นเต้นไปหน่อยอธิบายยังบอกครบสามสิบบาท เอ ไอ เนี่ยบางทีเขาอยู่บนเขาเขาอยู่ไกล หมอสามารถที่จะวิดีโอคอลขึ้นมาหาเขาได้ และสามารถส่งยาขึ้นไปให้เขาได้ ดีกันครับ ดีนะ ถ้าดีเลือกเบอร์ไหนดี <laughs> เลือกเบอร์เก้านะครับ พี่น้องครับนอกจากนี้บางทีเราเจ็บป่วยเจ็บไข้ที่ไหน ถ้าหมอมีข้อมูลของเราอยู่ หมอสามารถที่จะดูได้ว่าเราต้องใช้ยาแบบไหน วันนี้เราเป็นอสม เขาก็วางใจได้ ว่าวันนี้หมอจะวินิจฉัยได้ถูกต้อง แต่แน่นอนครับพี่น้องอสมเนี่ยทุ่มเท ผมอยู่กับอสมมาตลอด บางทีตัวเองก็ตัวเองก็เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อนี้เรามีนโยบายสนับสนุนสวัสดิการอสมเต็มรูปแบบครับอสมต้องได้รับการดูแลครับ พรรคเพื่อไทยบ่เคยลืมอสมครับ พี่น้อง วันนี้ถ้าอู้อย่างเดียวมันก็บ่ดี พร้อมที่จะผลักดันพรบฮืออสมของเราอยู่อย่างยั่งยืนอยู่มีอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ